สวัสดีครับ พบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวขลุ่ยทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชมต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งจัดได้ว่าเป็นไม้ที่ มีความนิยมในการนำไปทำขลุ่ยนะครับ อันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งต้นไม้ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับ คือต้นไม้กระพี้เขาควายนะครับ หลายๆท่านอาจจะ เคยได้ยินนะครับ เคยได้ยินว่าไม้กระพี้เขาควาย ถ่ายคลิปต้นไม้ อันนี้เป็นผลเป็นส่วนผลนะครับ เป็นส่วนผลของ ไม้กระพี้เขาควายนะครับ อันนี้เป็นส่วนใบนะครับ หลายท่านเนี่ยไม่เคยเห็นนี่ ลองดูนะครับ นี่คือความ เป็นเรียกว่าลักษณะของใบ นะครับ ไม้กระพี้เขาควายเนี่ยใบจะออกยาวๆอย่างนี้ นะครับ ส่วนพวกไม้ชิงชันหรือไม้ เกล็ด ดำ จะเป็นใบออกทรงที่จะกลมมากกว่านี้ อันนี้คือความแตกต่างนะครับ ตรงนี้คือส่วนของผลนะครับ ของผลนี่ผลดิบ เดี๋ยวเรามาดู ผลดิบแต่แก่ละ ตัวนี้แก่ละ เรามาดูข้างในกัน นะครับ ว่ามีเม็ดมีอะไรไหม อันนี้เป็นส่วนของเม็ด นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของเม็ดเมล็ดมัน มีเม็ด ไม่ใหญ่นะครับ เม็ดเล็กๆนะครับ จะเป็นเม็ดในส่วนของเม็ด แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูต้น มาดูต้นโดยรอบนะฮะ อันนี้เป็นส่วนของตัวต้น ต้นจะ อันนี้น่าจะขึ้นมานานแล้วนะ แต่ต้นเขาไม่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผม อันนี้เป็น ในหมู่บ้านเป็นในที่ของ น้าผม นะครับ อันนี้จะเป็นต้นไม้กระพี้เขาควายฮะ จะมีเป็นกลุ่มเลยมีหลายต้นมีประมาณ 3-4 ต้นนะฮะ ต้นนี้จะเป็นต้น จริงๆต้นเท่าขาเองไม่ใหญ่นะฮะ ต้นล่างนี่จะใหญ่หน่อย ต้นล่างนี่ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ 15-20 เซนนะฮะ นะครับ นี่คือต้นไม้กระพี้เขาควาย เดี๋ยวเรามาดูตัว นี่ครับ อันนี้เป็นส่วนที่เขาตัดไม้ไป เดี๋ยวเรามาดูตรง ส่วนกระพี้ส่วนอะไรเนี่ย ในลักษณะของไม้ ในส่วนของกระพี้ก็จะออกประมาณนี้ เดี๋ยวผมดมกลิ่นดูก่อน กลิ่นก็ไม่เหม็นนะ ก็เหมือนกับไม้ทั่วๆไปนะฮะ แต่อันนี้ผมถามน้าผมละ อันนี้ก็คือต้นกระพี้เขาควายนะ ต้นกระพี้เขาควาย ไม้ปี๊ เขาว่าไม้ปี๊ เป็นอยู่กลุ่มของตระกูลพวก ตระกูลไม้เกล็ดนะครับ ทางเหนือเขาเรียกไม้เกล็ด ชิงชันก็จะเรียกว่าเกล็ดแดงนะฮะ เกล็ดดำก็จะเป็นอีกต้นหนึ่ง หลายท่านอาจจะคิดว่าเกล็ดดำคือกระพี้เขาควาย แต่มันไม่ใช่นะฮะ มันไม่ใช่ เดี๋ยวมาดูใบกันชัดๆอีกครั้ง นี่เป็นส่วนใบนะครับ อันนี้เป็นใบของต้นไม้กระพี้เขาควายนะครับ นี่น้าจะตัด เขาบอกว่ายังไม่ต้องตัด เก็บไว้ดูก่อน วันข้างหน้าเผื่อมันจะโตขึ้นมากกว่านี้ โตช้านะครับ ตัวนี้น่าจะ 20 ปี น่าจะเกิน น่าจะเกิน เพราะว่าไม้พวกนี้มันโตช้านะ เดี๋ยวไปดูผลแห้ง ผมเห็นผลแห้ง อันนี้เป็นส่วนของผลดิบนะครับ อันนี้เป็นผลดิบ จะเป็นข้อเดียวนะฮะ จะเป็นข้อเดียว แต่กลุ่มไม้ชิงชันหรือว่าพวกไม้เกล็ดเนี่ยจะเป็น รู้สึกว่าจะเป็นสามข้อ ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้จะเป็นผลแห้ง นี่เป็นผลแห้ง นี่เป็นผลดิบๆเลย ผลดิบนะครับ อันนี้เป็นผลแห้ง เดี๋ยวลองดูผลแห้งก่อน ข้างในก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ก็จะมีเมล็ดเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ครับ นี่เป็นส่วนของต้น โดยรวมนะฮะ ต้น นี่ พาทุกท่านมาชมกันนะครับ เดี๋ยวผมเจอไม้แปลกๆ ไม้ที่เขาใช้ทำขลุ่ยที่ทุกท่านไม่เคยเห็นต้นน่ะ เดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ทุกท่านได้ชมนะ นี่ผลออกเยอะเลยเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองเพาะพันธุ์ดู ถ้าผมได้มาที่นี่ ที่นี่เป็นพื้นที่อำเภอดอยหลวงนะครับ จังหวัดเชียงราย บ้านเกิดผมฮะ ก็จะมีไม้กลุ่มประมาณนี้ ไม้ที่ทำขลุ่ย ไม้หายากเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมเจอต้นไม้ที่สำคัญสำคัญนะครับ ผมจะถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปรีวิว เป็นคลิปที่พาทุกท่านมาชมไม้กระพี้เขาควายครับ เป็นไม้ยอดนิยมทำขลุ่ยลายสวยงามอีกชนิดหนึ่งนะครับ จากผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงครับ สวัสดีครับ